สวัสดีครับโมโมจากเรดิ Channel วันนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวนะครับลำตะคองที่นครราชสีมาซึ่งเราอยู่กันใน เอ่มต่างจังหวัดนะครับทุกคนนะ อ่าตอนนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ เอ่อโคราชบ้านเอง อี พี ที่เท่าไหร่นะหกปะ ไม่รู้แหละทุกคนนะแล้วก็ก็จะมีกบนะ อี พี สี่เราจำได้นะมีเลี้ยงกบกับไก่นะเดี๋ยววันนี้ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่จะมาพามาจุดชมวิว นครราชสีมานะคะเป็นลำตะคอง <laughs> แล้วทุกคนไปกันเลยไป ก่อนอื่นมันก็จะมีเป็นแบบนี้ทุกคนเหมือนเป็นอนุสาวรีย์นะคะข้างหลังกล้องนะ อ่าก็จะเป็นแบบแบบนี้ ก็จะเขาก็จะเขียนว่านครราชสีมานะครับแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเผื่อฝรั่งมาด้วยแล้วก็จะเขียนแบบนี้นะคะก็จะมีหนองคายอุบลราชธานีแบบนี้ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น เป็นธรรมชาตินิดนึงนะทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็นแผนที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วทุกคนนะ อ่ะก็ก็จะมีหลายๆอย่างนะทุกคนที่ที่เราจะไปนะครับที่ที่เราอยู่กัน อี พี สาม อี พี สอง อี พี หนึ่งนะครับจำได้ไหมที่เราไปร้อยเอ็ดนะทุกคนนะก็นี่นะครับเป็นที่เขาปั้นออกมานะสวยมากนะครับก็จะมีพวกพัดนะครับมีพวกจานนะทุกคนมีกระเช้า เป็นงานปั้นนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นงานเอ่อการแกะสลักไม่ได้อ่ะแล้วก็จะมีเรือแบบนี้ก็จะมีชิงช้านะทุกคนอันนี้นะ คนไปเรื่อยๆนะทุกคน ไปเราก็จะมี นะแล้วก็ด้านหนึ่งนะ อันนี้จะเป็น กิจการล้วนๆเลยนะ แล้วก็มีนี่ด้วยสปริงนะทุกคนสปริงนะ เป็น น่าจะปั้นของอียิปต์นะทุกคนนะแล้วก็จะมีพีระมิดข้างล่างอีกอันนี้พีระมิดก็ไม่แน่ใจหรอกแล้วก็จะมีสปริงข้างบนนะทุกคนนะ ไปเราไปกันไป ต้อนรับสู่การสนเทศริบพัฒน์ที่พักริมทางลำตะคองส่วนนาชาติ ทุกคนนะครับนี่ก็คือจุดชมวิวที่ว่านะครับทุกคน สวยมากทุกคนถ้าลงไปน่าจะโดนกลิ้งพัดตกแม่น้ำไปเลย ซึ่ง ผมเจอกังหันลมใหญ่ด้วยนะครับทุกคนแล้วกล้องได้ถ่ายไหม ไม่ถ่ายนะทุกคนเดี๋ยวเรา จะให้ดูภาพนะคะว่ามันสวยขนาดไหน กังหันลมที่เราได้ถ่ายระหว่างทางอ่ะใช่ไหมตากล้องอะ นะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างท่อระบายน้ำนะครับเผื่อมีฝน เทลงมาน้ำท่วมนะทุกคนก็อย่างที่ข่าวเขาบอกนะ ก็ฝนก็จะน้ำท่วมและนี่นะครับก็คือ ป่าดงพงไพร ทำไมมันเหมือนเคยมามาก่อนอ๋อคนละที่นะทุกคนคนละที่ อ่าคนคนละที่นะ เหมือนเคยมาเลยทุกคนแต่ว่ามันคนละที่เฉยๆนะทุกคนนะ เห็นไหม แล้วก็จะได้ไปตรงนี้นะ เออจริงๆทุกคนอยากไปทะเลมากอยากเล่นทะเล ทุกคนนะผมอยากเล่นทะเลอ่ะนึกถึงตอนที่เล่นทะเล อี พี สองได้เลยไม่ใช่ อีอันนั้นไม่ได้ถ่ายทุกคนแต่ที่รู้นั่นก็คือ เออถ่ายอยู่แหละ ไม่ได้ถ่ายหรือถ่าย คือจำได้ไหมที่เราไปทะเลใสอะทุกคนอ่ะนี่ก็จะเป็นภูภูภูเขาอีกด้านหนึ่งนะครับเอานี้ก็จะเป็นลำตะคองแล้วก็ภูเขาอีกด้านหนึ่งนะทุกคนนะ แล้วก็มีภูเขาตรงนู้นด้วยแต่ว่ามองไม่เห็นนะครับทุกคน มืดมืดไปกัน